<laughs> นะคะ อันนี้เป็นของชาวราศีกรกฎเขาค่ะ เอามาดูกันนิดหนึ่งนะคะ ชาวลัคนาราศีกรกฎขาในเดือนเมษายนนี้นะคะ หน้าไพ่ของคุณเนี่ยออกมาค่อนข้างจะชัดเจนนะคะ ไม่ว่าคุณจะทำอะไรด้วยเหตุอะไรก็ตามที ในเดือนเมษายนนี้มีเกณฑ์ค่อนข้างสูงมากกว่าราศีอื่นๆนะ ใช้คำนี้มีเกณฑ์ค่อนข้างโดดเด่นเด่นชัดมากกว่าลัคนาราศีอื่นๆเลย สำหรับคุณนี่คือมาอันดับหนึ่งเลย ว่าคุณมีเกณฑ์จะได้เจอเจอ คนในเครื่องแบบและอาจจะเป็นคนที่คุณถูกใจด้วยนะคะ อืม นะ ดังนั้นเนี่ย ใครที่มีความรู้สึกว่าหมายมั่นปั้นมือเป็นคนแพ้เครื่องแบบ <laughs> นะ เป็นคนแพ้เครื่องแบบเนี่ย ในเดือนเมษายนนี้มีโอกาสต้องกินยาแก้แพ้เอาไว้เลย เพราะมีโอกาสมากที่สุ่มเสี่ยงเจอแล้วจะจิตใจอ่อนไหว นะคะ เจอแล้วอาจจะตกหลุมได้ง่าย เอ่อ เขาเรียกอะไรนะ ตกหลุมพราง โดนตกแล้วอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็อาจจะอารมณ์ประมาณนี้ได้นะคะ เกณฑ์ไพ่ค่อนข้างเด่นชัดเลยค่ะ มันจะมีรูปแบบของการเจอ ถามว่าคนในเครื่องแบบที่ว่า บีบี้ให้น้ำหนักเลยนะคะ จะเป็นคนในเครื่องแบบ ที่เป็นลักษณะของผู้นำ คำว่าเป็นผู้นำในที่นี้จะมีอยู่ไม่กี่อย่างค่ะ เช่น เครื่องแบบเป็นนักเป็นทหาร นะคะ นะ ต้องบอกอย่างนี้นะ เป็นเครื่องแบบทหาร เครื่องแบบตำรวจ อ่ะ นะคะ หรือ เครื่องแบบที่เป็นเขาเรียกว่าเป็นผู้นำผู้พิทักษ์อ่ะ ต้องใช้คำนี้นะ บางคนบอกรปภเข้าข่ายค่ะ เพราะว่าจะเป็นไทป์นี้ทั้งหมดเลยนะคะ คนในเครื่องแบบที่ว่าไม่ได้ไม่ได้เป็นลักษณะของเขาเรียกอะไรอะ ไม่ได้เป็นลักษณะของเครื่องแบบที่เป็นเครื่องแบบซอฟต์คำว่าเครื่องแบบซอฟต์ที่บีบี้หมายถึงคืออะไร เช่น คุณอาจจะบอกเป็นคุณหมอหรือเปล่าใส่เสื้อกาว กรณีนี้ไม่ใช่นะคะ เครื่องแบบในที่นี้จะเป็นเครื่องแบบที่เป็นลักษณะของผู้พิทักษ์อะค่ะ อ่า ถ้าคุณตีความหมายของคำว่าผู้พิทักษ์ได้ คุณจะชัดเจนมาก ผู้พิทักษ์มีอะไรบ้างคะ กฎหมาย ผู้พิทักษ์กฎหมาย อ่ะ ตำรวจค่ะ อ่า ทนายความนะคะ แล้วก็ พิทักษ์อะไรอีกคะ พิทักษ์ประเทศอย่างเงี้ย อ่ะ ทหารอย่างเงี้ยนะคะ หรือพิทักษ์ในเรื่องของความปลอดภัยสวัสดิภาพรปภ อ่ะ เนี่ยแหละค่ะ เกณฑ์จะอยู่ในแนวประมาณนี้นะคะ ต้องใช้แบบนี้ เดี๋ยวบางคนบอกว่า เอ๊ะ เครื่องแบบนี้ก็ต้องแบบ แล้วถ้าแบบ เป็นนักปกครองอย่างเงี้ยนะคะ ถ้าเป็นแนวเนี้ยก็ได้เหมือนกันนะคะ แนวนักนักปกครอง ต้องเรียกว่าเป็นเครื่องแบบสาย สายอะไรดี ให้คำจำกัดความที่แบบละเอียดแล้วชัดเจนมากกว่านี้หน่อย เป็นเครื่องแบบสายสายแบบ สาย action หน่อยอะเออ พอจะพอจะ get ไหมเป็น เป็นอะไรที่ไม่ใช่ว่าเอ่อไม่ใช่เป็นไม่ได้เป็น type ไม่ได้เป็นประเภทของเครื่องแบบที่แบบเอ่อครูอย่างเงี้ยไม่เกี่ยวนะ อันนี้ไม่ใช่ครูไม่ใช่ แต่จะเป็นแนวนี้เลยแนวผู้พิทักษ์อย่างที่บีบี้บอกเลยจะค่อนข้างชัดเจนสุดละนะคะ ใครก็ตามที่ พิทักษ์คนอื่น มีหน้าที่ปกป้อง เออ อย่างเงี้ยค่ะ อันเนี้ยแนวแนวนี้เลยมีเกณฑ์มากนะคะ ที่คุณจะเจอ ถามว่าการเจอในที่นี้นะคะ มันจะมีเจอตั้งแต่ในส่วนของ หนึ่ง คุณเข้าไป สอบถามอะไรบางอย่าง แล้วก็เลยเจอกันแล้วก็ถูกชะตากันนะคะ หรือสองเขามาช่วยเหลือบางอย่างกับคุณนะคะ มาช่วยมาชี้แนะมาให้ข้อมูล มาเป็นวิทยากร มาสอนงานอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วแบบบังเอิญเจอแล้วก็อาจจะรู้สึกแบบ อันน่ะถูกชะตาอะไรก็ว่ากันไปนะคะ ดังนั้นใครที่เป็นชาวลัคนาราศีกรกฎนะคะ แพ้เครื่องแบบอย่างที่แซวไปแล้วนะ เดือนนี้ก็ระมัดระวังหายาแก้แพ้มาสักนิดนึงนะคะ <laughs> โอเคนะ เอาเป็นเรื่องเบาๆให้กับชาวลัคนาราศีกรกฎไปก็แล้วกันนะคะ ทีนี้มา